สวัสดีครับ กลับมากันแล้วนะครับกับคลิปเฉลยวิชาสามัญเมษายนปี 64 นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะดำเนินมาจนเป็นคลิปที่ 4 แล้วนะครับ จะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับระบบนิเวศ คลิปนี้จะสั้นนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะมีแค่ 5 ข้อเท่านั้น แล้วก็ตัวเนื้อหาเนี่ยไม่ได้ยาก มันเป็นตัวที่เก็บคะแนนเพราะฉะนั้นตั้งใจนะครับผม โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยครับสำหรับวันนี้เราจะเริ่มต้นที่ข้อที่ 3 ครับ ในข้อที่ 3 นะครับเขาพูดถึงเรื่องของไบโอมนะครับไบโอมคืออะไรนะครับ อันนี้เราจะต้องเข้าใจเทอมทางนิเวศวิทยานิดนึงนะครับ ในเทอมทางนิเวศวิทยาเนี่ยเราจะเริ่มต้นจากสิ่งมีชีวิตถูกต้องไหมสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันอาศัยอยู่ด้วยกันเราจะเรียกว่าประชากร แต่ถ้าหลายชนิดอยู่ด้วยกันเราจะเรียกว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตนะครับ ถ้าเกิดนึกภาพไม่ออกนึกภาพว่าหมาหน้าเซเว่นก็ได้เนอะถ้าสมมติพี่นัทบอกว่าให้เราไปนับจำนวนประชากรหมาหน้าเซเว่นเราจะต้องนับแต่หมาถูกต้องไหมแมวจะไม่นับ ไก่จะไม่นับยีราฟจะไม่นับ ยีราฟไม่น่าอยู่หน้าเซเว่นได้นะฮะโอเคนะเราก็จะนับแต่หมานั่นแหละน้องนั่นคือประชากรประชากรคือสิ่งมีชีวิตชนิดเดียว แต่ถ้าสมมติว่าเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตก็คือจะมีหลายชนิด อย่างเช่นหมากับแมวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ กลุ่มสิ่งมีชีวิตถ้ามีความสัมพันธ์กับถิ่นที่อยู่ด้วยนะครับ มีการหาอาหารจากตรงนั้น มีการขับถ่ายหมุนเวียนกันเป็นพลังงาน หมุนเวียนกันเป็นสารต่างๆ เราจะเรียกว่าระบบนิเวศ ระบบนิเวศที่มีลักษณะเดียวกันเราเรียกว่าไบโอม ซึ่งไบโอมในโลกของเรานี้จะมีหลากหลายมากๆนะครับ ไบโอมในโลกของเราจะมีหลากหลายมากๆ ยกตัวอย่างเช่นไบโอมทะเลทรายนะครับ ไบโอมภูเขา ไบโอมป่า ป่า ป่า เป็นต้น พอเห็นภาพนะ ซึ่งแต่ละที่ก็จะมีความแตกต่างกัน ในโจทย์ข้อนี้นะครับเขาถามว่าไบโอมตัวไหนที่มีจำนวนผู้ผลิตสูงสุด มีผู้ผลิตหนาแน่นที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆไปไล่กัน เอาเริ่มต้นจากตัวน้อยสุดกันเลย ตัวไหนน่าจะน้อยสุดจากภาพนี้หลายทีนะครับเราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ย ตรงนี้มีฤดูแล้งเยอะอย่างเงี้ย อันนี้เราอาจจะนึกถึงแบบเอ้ย มันนี่หรือเปล่า มันน่าจะมีสิ่งมีชีวิตน้อย โอเค มันมีพืชน้อยจริงแหละ เพราะว่ามันแล้งเนาะ แต่จะบอกว่าอันนี้ก็ยังมีอยู่ ตัวที่มีน้อยสุดคือ B-boy เลยครับ Permafrost ขีดเส้นใต้ตัวนี้เลยกาดอกจันเลย Permafrost ครับคำว่า perma มาจากคำว่า permanent frost แปลว่าแข็ง permafrost แปลว่าแข็งถาวร แข็งถาวรหมายความว่ายังไง อันนี้จะเจอในพื้นที่ที่มันหนาวมากๆเรานึกภาพว่า ปกติเนี่ย เราจะมีน้ำในดินถูกต้องไหมคือเวลาฝนตกเนี่ยน้ำก็จะซึมลงดินถูกไหมฮะ พื้นที่ตรงเนี้ยหนาวมาก หนาวจนน้ำในดินกลายเป็นน้ำแข็ง แล้วพอมันหนาวมากลองนึกภาพว่าถ้ามันหนาวมากพืชเนี่ยมันก็พอไอ้น้ำในดินมันกลายเป็นน้ำแข็งเนาะพืชมันก็แทงรากลงไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นพืชเนี่ยจะมีน้อยมาก อันเนี้ยมีพืชน้อยสุดเลย โจทย์ข้อนี้เขาถามสูงสุดเนาะ แต่ถ้าต่ำสุดตอบ permafrost นะฮะ ไปดูน่าสนใจอีกตัวหนึ่งคือข้อ E ครับ ตอนกลางคืนอากาศหนาวมากกลางวันมีอากาศร้อนมากอันนี้คือไบโอมแบบทะเลทรายเลยครับ ทะเลทรายเนี่ยมีลักษณะพิเศษคือ มันอยู่ได้คือตอนกลางวันมันร้อนมากแต่กลางคืนจะหนาวมากๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราตัดทิ้งไป3ข้อและก็จะเหลือ2ข้อ ข้อนี้ตอบข้อ C เพราะอะไรเพราะ D dog มีฝนตกน้อยแต่ C มีฝนตกชุกการที่มันมีฝนตกชุกแน่นอนมันต้องเกิด พืชเยอะแน่ๆโอเคนะครับอันนี้จะนึกถึงพวกป่าฝนเขตร้อนครับ ก็ป่าบ้านเรานั่นเองนะครับกาญจนบุรีอะไรพวกนี้นะครับนะก็นั่นแหละป่าฝนเขตร้อนนะครับ อ่ะ ไปดูต่อครับข้ามไปข้อ5ครับ ข้อ5นะครับอันนี้เราพูดถึงการเปลี่ยนแปลงแทนที่ การเปลี่ยนแปลงแทนที่คืออะไร การเปลี่ยนแปลงแทนที่คือการที่มีสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งเกิดมาแทนที่สิ่งมีชีวิตเดิมที่เคยมีอยู่ ฟังแล้วไม่ค่อยจะเก็ตฟังแล้วไม่ค่อยจะอินเท่าไหร่ จะมีตัวอย่างหนึ่งซึ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันทำให้เราเห็นภาพมากขึ้น สมมติพี่นัท มีแฟนอยู่หนึ่งคน พี่นัทก็มีแฟนก็อยู่ด้วยกันกับแฟนคนนี้มาอยู่ด้วยกันมานานมาก อยู่มาวันหนึ่ง มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาในชีวิต พี่นัทจับผู้หญิงคนนี้ มาอยู่เป็นแฟน คบซ้อนเลยเนาะ แล้วพอเราคบซ้อนตรงนี้ปั๊บแน่นอนคนนี้ก็จะเริ่มโดดเด่นกว่าคนนี้ก็จะเริ่มหายไป แล้วคนนี้ก็จะมาอยู่แทนที่ นี่คือการเปลี่ยนแปลงแทนที่อย่ามองพี่ด้วยสายตางั้นครับอันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะครับนะโอเคนะ <laughs> นี่คือการเปลี่ยนแปลงแทนที่ การเปลี่ยนแปลงแทนที่คือการที่มีสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่เข้ามาแล้วแทนที่สิ่งมีชีวิตเดิมให้หายไป การเปลี่ยนแปลงแทนที่อาจจะเกิดต่อเนื่องกันไป โดยสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่เข้ามาสิ่งมีชีวิตเดิมหายไปแล้วสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ก็เข้ามาอยู่ด้วยตัวนี้ โอเคนะครับ การเปลี่ยนแปลงแทนที่จะมี2ชนิดคือการเปลี่ยนแปลงแทนที่แบบปฐมภูมิและการเปลี่ยนแปลงแทนที่แบบทุติยภูมิ keyword สำคัญของการเปลี่ยนแปลงแทนที่แบบปฐมภูมิตัวออกสอบบ่อยคือปฐมภูมิเนาะ การเปลี่ยนแปลงแทนที่แบบปฐมภูมิคือการเปลี่ยนแปลงแทนที่ที่สิ่งมีชีวิตดั้งเดิมตายหมด จะเกิดใน2พื้นที่ก็คือ หลังภูเขาไฟระเบิด นึกภาพเวลาภูเขาไฟระเบิด ลาวาจะไหลลงมาถูกต้องไหมพอลาวาไหลลงมาลาวามันจะซึมลงไปถึงในดินพอลาวาเนี่ยมันลงไปในดินมันแข็งตัวมันจะทำให้เมล็ดพืชที่ฝังใต้ดินเนี่ยตายหมด โอเคนะครับ เช่นเดียวกับ permafrost คุ้นๆจากข้อเมื่อกี้ใช่ไหม permafrost คืออะไรนะ permafrost คือแข็งถาวร มันคือการที่น้ำใต้ดินกลายเป็นน้ำแข็ง แล้วพอน้ำในดินมันกลายเป็นน้ำแข็งเกิดอะไรขึ้น พอน้ำในดินกลายเป็นน้ำแข็งมันจะทำให้เมล็ดพืชตายหมด พอเมล็ดพืชตายหมดมันเกิดใหม่ไม่ได้ พอเห็นภาพยัง แต่ถ้าทุติยภูมิเนี่ยสิ่งมีชีวิตเดิมเนี่ยจะยังพออยู่ได้ ยกตัวอย่างเช่นเกิดไฟป่า ถ้าสมมติว่าเกิดไฟป่าเนี่ยโอเค ไอ้พวกพืชที่มันต้นสูงๆเนี่ยมันตายหมดก็จริง แต่เมล็ดยังอยู่ในดิน เมล็ดพืชใหญ่ๆยังอยู่ในดิน เมล็ดพืชเล็กๆยังอยู่ในดิน หญ้าเย่อบางส่วนยังอยู่รอด เพราะฉะนั้นตัวเนี้ย มันจะไม่ต้องเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ อันเนี้ยมันยังพอมีอยู่บ้าง แต่ตรงเนี้ยเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ เพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบกันปฐมภูมิจะใช้เวลานานกว่า ทุติยภูมิจะใช้เวลาน้อยกว่า โอเคนะครับ อ้อจดไว้อีกสั้นๆปฐมภูมิเนี่ยจะเริ่มต้นจากไลเคน ไลเคนเป็นเชื้อรากับสาหร่ายที่อาศัยอยู่ด้วยกันนะฮะ แล้วหลังจากนั้นจะเป็นมอส เป็นเฟิร์น แล้วหลังจากนั้นก็จะไล่ลำดับตามความใหญ่ไปเรื่อยๆ โอเคเนาะ กลับไปลองดูโจทย์ข้อนี้ครับ ในโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงแทนที่ดังต่อไปนี้ ทีนี้ครับขีดเส้นใต้ไฟป่าเห็นไหม เขาเกิดไฟป่าแปลว่าอะไร แปลว่าเป็นปฐมภูมิหรือทุติยภูมิ ใช่ครับ เป็นทุติยภูมิ พอมันเป็นทุติยภูมิมันไม่ได้เริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ต้นเห็นไหม เนี่ย แม้ว่าสิ่งมีชีวิตจะล้มตายก็ตาม แต่ก็ยังเจอชั้นดิน แล้วสิ่งมีชีวิตที่หลงเหลือก็เข้ามาก็จะเริ่มเกิดขึ้นมาใหม่ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับ โจทย์ข้อนี้เขาถามข้อใดถูกต้อง A บอกว่าเป็นปฐมภูมิผิดครับ ต้องเป็นทุติยภูมิ B boy พบไลเคนเป็นสิ่งมีชีวิตกลุ่มแรกเมื่อเริ่มพื้นที่การฟื้นตัวจริงไหม ไม่จำเป็นเพราะอะไร เพราะมันเป็นทุติยภูมิ มันลงเมล็ดยังอยู่ ถ้ามันเป็นปฐมภูมิอ่ะโอเค ต้องเริ่มจากไลเคน แต่ตัวนี้เป็นทุติยภูมิ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ไลเคนฮะ C หลังจากไฟไหม้ยังคงมีสารอินทรีย์และเมล็ดพืชสะสมอยู่ในชั้นดินดูเป็นไปได้ตามที่พี่บอกเมื่อกี้เลย D dog ในการกลับมาเป็นสังคมสมบูรณ์อีกครั้งพื้นที่นี้ใช้เวลามากกว่าพื้นที่ที่ถูกลาวาทับถม ลาวาทับถมคือหลังภูเขาไฟระเบิดเป็นปฐมภูมิอีนี่เกิดนาน ทุติยภูมิเกิดไม่นานเห็นไหมอันนี้นานพอเริ่มใหม่จากศูนย์อันนี้ต้องใช้เวลาน้อยกว่าไม่ใช่มากกว่า และข้อ E ครับ การเปลี่ยนแปลงแทนที่ในเหตุการณ์นี้เป็นรูปแบบเดียวกันกับที่พบในบริเวณเกาะเกิดใหม่จากการระเบิดภูเขาไฟอีกแล้วอีนี่ปฐมภูมิ อันนี้คนละแบบเพราะอันนี้ทุติยภูมิ ทันนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เลยตอบข้อ 4 ครับ โอเคเนาะ ไปต่อครับข้อ 4 ครับ ข้อ 4 เราจะเริ่มต้นขอโทษครับ ข้อ 4 เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของประชากรนะครับ จะเกี่ยวกับการเพิ่มขึ้นของประชากร โดยมี keyword สำคัญข้อนี้คือคำว่า carrying capacity carrying capacity คืออะไร เราพูดถึงการเพิ่มขึ้นของประชากรก่อน การเพิ่มขึ้นของประชากรเนี่ยจะมีทั้งสิ้น 2 แบบนะครับ ก็คือ exponential และ logarithm แบบนี้เอ้ย exponential และ logistic ขออภัยครับ การเพิ่มขึ้นของ exponential นะครับ บางคนเขาเรียกว่า J shape นะครับ เหมือนตัว J เนาะเหมือนเอ้ย โทษครับ เหมือนตัว J จึ๊ด exponential แบบเนี้ยมันจะเป็นการเพิ่มขึ้นแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ไม่มีที่สิ้นสุด อันนี้จะเกิดขึ้นในพื้นที่ที่ไม่มีข้อจำกัดต่างๆเลยนะครับ มีอาหารมากพอ มีพื้นที่มากพอ มันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ พุ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งปกติในธรรมชาติไม่ค่อยเกิดหรอกแบบเนี้ย ในธรรมชาติจะเป็นแบบ logistic logistic บางคนเขาจะเรียกว่า S shape บางคนเรียก sigmoid curve นะครับนะ แต่ว่าออกเสียงจะชัดออกเสียงผิดชีวิตเปลี่ยนนะฮะ อ่ะ ไอตัว S shape ตัวเนี้ยสังเกตไหมช่วงแรกๆอ่ะจะคล้าย exponential เห็นไหมมันจะพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่พอสักพักหนึ่งมันจะเริ่มรู้ตัวเองว่าเฮ้ย เราเพิ่มแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆไม่ได้ เพราะถ้าเพิ่มไปเรื่อยๆ อาหารไม่พอที่อยู่ไม่พอ ดังนั้นอัตราการเพิ่มยังเพิ่มอยู่นะ แต่จะค่อยๆช้าลง แล้วสุดท้ายพอมันใกล้กับพื้นที่ที่มันใกล้กับข้อจำกัด มันไม่สามารถเพิ่มมากกว่านี้ได้แล้ว ไม่งั้นอาหารไม่พอ มันจะเริ่มมีอัตราประชากรที่คงที่ เห็นยัง ไอข้อจำกัดที่ทำให้มันเพิ่มขึ้นไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วเนี่ย เราจะเรียกว่า carrying capacity carrying capacity carry แปลว่าแบก capacity แปลว่าความจุ carrying capacity คือค่าความจุเท่าที่เราจะแบกได้ นึกภาพเวลาเราเล่น ROV นะครับ นึกภาพเวลาเราเล่น ROV เราเป็น carry ที่เก่งแค่ไหนเนี่ย ถ้าเพื่อนมันเป็นไก่ที่แจกตลอดเวลาเราก็แบกไม่ไหวถูกไหมเออ เราก็มีค่าจำกัดที่แบกได้ เพราะฉะนั้นครับ เนี่ยคือ carrying capacity ทีนี้อ้าวนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราไม่แน่ใจนะครับนะ เราไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ แล้ว e carrying capacity เนี่ย มันจะส่งผลกับชีวิตได้จริง ๆ แค่ไหนนะครับ เดี๋ยวพี่จะมีภาพให้ดูครับ อันนี้เป็นภาพของพยูนครับมานาที เป็นพยูนที่มารวมกันอยู่ในพื้นที่พื้นที่หนึ่ง อันนี้เราเห็นภาพไหม อันนี้เป็นภาพจากมุมสูงนะฮะใช้โดรนถ่าย เราจะเห็นว่ามันมีปริมาณเยอะมากๆ แล้วถ้ามันมีปริมาณเยอะมากๆแบบนี้แน่นอนถ้ามันอยู่ชั่วคราวเนี่ยมันก็คงไม่เป็นไร แต่ถ้ามันอยู่ในพื้นที่แบบนี้นานๆ แน่นอนวันหนึ่งอาหารมันต้องไม่พอเห็นไหมที่อยู่มันก็ไม่พอ มันแออัดมาก มันอยู่กันแออัดมากพักหนึ่งมันก็เกิดความเครียดเดี๋ยวมันก็จะตีกัน มันก็จะกัดกันนะครับ อาหารก็ไม่พอพักหนึ่งพอมันเริ่มอดอยากมันก็จะล้มตาย พอเห็นภาพเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับนี่คือค่าความจุเท่าที่เราจะแบกได้ carrying capacity กลับไปดูโจทย์ข้อนี้ โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่า ข้อใดเป็นปัจจัยที่ทำมีโอกาสเพิ่ม carrying capacity ของปลานิลเห็นนะครับ เพิ่ม carrying capacity แปลว่าเพิ่มขีดจำกัดทำให้เรามีจำนวนปลานิลเพิ่มขึ้นได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะครับ ข้อ A การเพิ่มขึ้นของปลากินพืชต่างถิ่นที่ถูกปล่อยลงสู่บึง ปกติปลานิลเนี่ยเป็นปลากินพืช อยู่ดีๆเราเอาพวกหนึ่งมาปล่อย เอามาแย่งอาหารด้วยเนาะ ถ้ามาแย่งอาหารคิดว่าเราจะมีปริมาณเพิ่มขึ้นหรือลดลง <coughs> ลดลงแน่ๆฮะ เพิ่มขึ้นไม่ได้อาหารมันไม่พอ จากเดิมอาหารที่มีน้อยอยู่แล้ว ยังจะน้อยลงไปอีกเพราะโดนแย่ง เห็นนะครับ ข้ามไปข้อ D dog นิดนึงครับ การเพิ่มขนาดของประชากรปลาชะโดซึ่งเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้าย อันนี้หนักกว่าเก่าเลยเนาะ อีเนี้ยปล่อยมาแย่งอาหาร อีเนี้ยปล่อยมาไล่กินเลยเนาะ อารมณ์ feeling เหมือนน้องอยู่ในเมืองที่แออัด ข้อ A เนี่ย คือมีคนมาอยู่ในเมืองเพิ่ม มีคนแบบว่า เอ้ย มีกษัตริย์บอกว่า เฮ้ย เอาคนมาอยู่เพิ่มอีก 300,000 คน อ้าว อาหารไม่พออยู่แล้วก็ชิบหายแน่นอน ข้อ D dog นี่หนักกว่านั้นอีก เอาไททันมาปล่อยอะเนาะ เอาไททันมาปล่อยไล่กินเราชิบหายไวป่วงแน่นอน โอเคนะครับ เพราะฉะนั้น D dog ก็ไม่ใช่เหมือนกันตัดทิ้ง ไปดูข้อ E ครับ การเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วของสาหร่าย จนทำให้ปริมาณออกซิเจนในน้ำลดลง ขีดเส้นใต้ออกซิเจนในน้ำครับ ปริมาณออกซิเจนในน้ำคือค่า DO นะครับ direct oxygen ปกติเนี่ยพืชและสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใต้น้ำต้องการออกซิเจนทุกชนิด ทุกชนิดต้องการออกซิเจน ถ้าออกซิเจนน้อยจำนวนสิ่งมีชีวิตก็น้อยลง มันหายใจไม่ค่อยออกนะครับเหลือ2ข้อครับ ข้อ C การรั่วไหลของสารมลพิษ โอ้ปล่อยสารพิษลงไปนะฮะ ไม่น่าจะเพิ่มได้ ข้อนี้เลยตอบ B boy เพราะการขุดขยายขนาดบึงเป็นการเพิ่มพื้นที่ เป็นการเพิ่มที่อยู่ให้มัน พอเราเพิ่มที่อยู่แน่นอน เราก็จะเพิ่มจำนวนได้ง่ายขึ้น เห็นยัง ข้อนี้เลยตอบ B boy เห็นนะฮะ ไปข้อ 2 ครับ ข้อที่2ครับ อันนี้เขาจะพูดถึงพีระมิดทางนิเวศวิทยา นะครับพีระมิดทางนิเวศวิทยาหมายความว่ายังไงนะครับ keyword สำคัญของเรื่องนี้คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าสิ่งมีชีวิต มันมีผลสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งเนี่ยมันจะส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งได้นะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าพี่มี เดี๋ยวเอาไว้ข้างล่างดีกว่านะครับพี่มี ห่วงโซ่อาหารอันนึง เริ่มจากพืช นะครับ แล้วมีตั๊กแตน นะครับ ตั๊กแตนกินพืช นะฮะ นกกินตั๊กแตน งูกินนก แล้วก็เหยี่ยวกินงู โอเคนะครับ กินไล่กันตามลำดับแบบนี้ ถ้าสมมติอยู่มาวันหนึ่งนกมันหายไป จะเกิดอะไรขึ้น แน่นอนถ้านกหายไปปริมาณงูก็ต้องลดลง เพราะไม่มีอาหารกิน อาจจะถึงขั้นหายตามไปเลยก็ได้ แล้วถ้างูลดลงเหยี่ยวก็ลดลงเพราะอาหารมันน้อยลง ในขณะที่นกน้อยลงไอ้นกหายไปในขณะที่งูกับเหยี่ยวน้อยลงนะครับตั๊กแตนจะเพิ่มขึ้นเพราะไม่มีตัวมากินมัน พอเห็นภาพเนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง มันส่งผลกับสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งได้นะฮะซึ่ง เอาจริงๆนึกถึง อะไรนะนึกถึงนโยบายการปฏิรูป การเกษตรของเหมาเจ๋อตุงเลยนะน้อง อันนี้พี่คงไม่ได้พูดเนาะแนะนำไปลอง search หาดูนะฮะนะก็ ถ้าอธิบายสั้นๆคือเหมาเจ๋อตุงเชื่อว่าถ้าพืชเยอะ ผลผลิตก็เยอะเราก็จะมั่งคั่งเขาก็เลยจัด festival ล่านกครับจริงๆล่า4ตัวศัตรูพืชอ่ะ ก็คือล่านกล่าแมลงนู่นนี่นั่น จนตายไปหมดเลยพอตายหมดเกิดอะไรขึ้นตั๊กแตนเพิ่มขึ้นมหาศาลฮะ พอตั๊กแตนเพิ่มขึ้นมหาศาลตั๊กแตนก็ไล่กินผลผลิตหมดเลยนะครับคนอดตายหลายล้านคนนะน้อง โอเคนะฮะไว้ไปลองอ่านดูแล้วกัน กลับมาตรงนี้ครับนี่คือปริมาณนี่คือ เขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้คือ ห่วงโซ่อาหาร ทีนี้ครับ ถ้าพี่นัทบอกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงจริงๆพี่ไม่ควรเขียนแนวนี้พี่ควรเขียนแนวใหม่ ถ้าเราจับ ห่วงโซ่อาหารนี้มาเรียงเป็นแนวตั้งเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะสระเอหาย ถ้าเราจับมาเรียงเป็นแนวตั้งแบบนี้นะครับ แล้วมันมีการกินเหมือนเดิมเนาะ ลูกศรจะชี้ตัวที่กินนะฮะมันชี้ว่าตัวไหนได้พลังงานไปนะครับ ถ้าสมมติพี่มีพืชอยู่100,000 ต้น คำถามตั๊กแตนควรจะมีปริมาณมากกว่าหรือน้อยกว่า ใช่น้องตั๊กแตนควรมีน้อยกว่าเพราะถ้าตั๊กแตนมากกว่า มันจะมีพืชไม่พอกิน ตั๊กแตนต้องน้อยกว่าอาจจะมีสักประมาณ 10,000 ตัว นกกินตั๊กแตนนกก็ต้องน้อยลงครับเหลือ1,000ตัว งูก็ต้องน้อยลงเหลือ100ตัว เหยี่ยวก็ต้องน้อยลงเหลือ10ตัวโดยปกติมันหายไปทีละ10เท่าแบบนี้ ถ้าเรานับจำนวนตัวเราจะเรียกว่าพีระมิดจำนวนครับ แต่ถ้าเรานับตามน้ำหนักเอาทั้งหมดมาเอาทั้งหมดมาชั่งน้ำหนักรวมกันเราจะเรียกว่าพีระมิดมวลชีวภาพ ถ้าเราดูพลังงานเป็นกิโลแคลอรี่เราจะเรียกว่าพีระมิดพลังงาน โอเคนะครับ กลับมาดูโจทย์ข้อนี้ครับ ซึ่งโจทย์ข้อนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเขาพูดถึงโซ่อาหารอันหนึ่งนะครับมีผู้ผลิตเป็นไดอะตอมผู้บริโภคอันดับ1เป็นหอยหมวกเจ๊กและอันดับ2เป็นปู keyword สำคัญคือคำนี้ครับเรามีพีระมิดอยู่2ตัวคือพีระมิดมวลชีวภาพและพีระมิดพลังงานไฮไลท์พีระมิดพลังงานไว้เลยเนาะ เราจำไว้ พีระมิดปกติแม้ว่าจะรูปร่างเป็นแบบนี้ แต่เราอาจจะเจอพีระมิดรูปร่างแบบนี้บ้าง หรือพีระมิด รูปร่างแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่พื้นที่ แต่จำไว้เลยนะน้อง ถ้าเป็นพีระมิดพลังงาน พีระมิดพลังงานจะมีรูปร่างเป็นแบบนี้เท่านั้น เราจะเหลือ2ข้อครับ ทำไมพีระมิดพลังงานถึงเป็นเหลือเท่านี้เท่านั้นสาเหตุเป็นเพราะว่า ไม่ว่าเราจะกินไปเยอะแค่ไหนก็ตามพลังงาน 90% จะสูญเสียไปกับความร้อน เราจะมีปริมาณน้อยลงไปเรื่อยๆแบบนี้เสมอครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เหลือ2ข้อครับ ทีนี้ครับ โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่า ตัวแรกเป็นไดอะตอม จริงๆข้อนี้พี่คิดว่ามันไม่เคลียร์ มันควรตอบได้2ข้อ ข้อ A กับข้อ E เลยนะครับเพราะข้อ A เนี่ยไดอะตอมโดนหอยหมวกเจ๊กกินหอยหมวกเจ๊กกินปูก็เพราะฉะนั้นแบบนี้มันก็ไม่ผิดถูกไหมแต่ keyword สำคัญที่เขาอยากให้เราตอบเลย คือคำนี้ครับ มันเพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็ว มีวัฏจักรชีวิตสั้น แปลว่าอะไรอ๋อแล้วที่สำคัญคือเคลือบเป็นชั้นบางด้วยเนาะ เขาต้องการจะบอกว่าจริงๆมันมีไม่ได้เยอะแต่มันเพิ่มจำนวนเร็ว เพราะฉะนั้นเขาพยายามจะบอกว่ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้ แม้ว่าไดอะตอมจะโดนหอยหมวกเจ๊กกินก็ตาม แต่มันเพิ่มจำนวนเร็วมากหลังจากโดนกินปั๊บหนึ่งปั๊บมันเพิ่มจำนวนแล้วหลังจากโดนกินปั๊บมันเพิ่มจำนวนแล้วด้วยความที่มันเพิ่มจำนวนเร็วๆเกิดอะไรขึ้นทำให้แม้ว่าจะมีปริมาณน้อย มันก็รองรับหอยหมวกเจ๊กที่มีปริมาณมากกว่าได้ ข้อนี้เขาต้องการให้ตอบ E ครับน้อง แต่จริงๆส่วนตัวพี่รู้สึกว่าตอบ A มันก็ไม่ได้ผิดอะไรขนาดนั้นนะครับ นะแต่ว่าก็นั่นแหละนี่คือพอยต์หลักของเขาที่เขาอยากให้ตอบ พอเห็นนะ ไป แล้วข้อสุดท้ายของเทอมนี้ครับข้อที่1ครับ ข้อนี้นะครับเป็นเรื่องของวัฏจักรครับผม ในวัฏจักรคืออะไรวัฏจักรคือสารที่หมุนเวียนกันอยู่ในระบบนิเวศ ภายในระบบนิเวศเนี่ยจะมี วัฏจักรเยอะมากอย่างเช่นวัฏจักรคาร์บอนวัฏจักรไนโตรเจนวัฏจักรฟอสฟอรัสเป็นต้นนะครับ ทีนี้ในข้อนี้เป็นวัฏจักรไนโตรเจน การที่เราจะทำโจทย์ข้อนี้ได้เริ่มต้นก่อนเราต้องเริ่มรู้จักก่อนว่าแต่ละตัวมันเรียกว่าอะไร N2 ครับตัวนี้คือแก๊สไนโตรเจนขอซูมนิดนึงนะครับ N2 ตัวนี้คือแก๊สไนโตรเจนครับ NH3 ตัวนี้คือแอมโมเนียครับ NH4 บวกตัวนี้คือแอมโมเนียม ตัวนี้คือไนไตรท์ และตัวสุดท้ายคือไนเตรตครับ อย่างแรกก่อนเห็นไหมเราต้องแยกไนโตรเจนให้ออกก่อนไนโตรเจนแอมโมเนียแอมโมเนียมไนไตรท์ไนเตรตโอเคนะครับ ทีนี้ต่อครับ ไอตัวข้างล่างเนี่ย มันจะเป็นของแข็ง อยู่ในดิน ส่วนตัวนี้เป็นแก๊สเป็นตัวเดียวที่เป็นแก๊ส กระบวนการที่เราจะดึงแก๊สลงมา การที่เราดึงแก๊สลงมาตรงนี้เราเรียกกระบวนการนี้ว่า nitrogen fixation ภาษาไทยใช้คำว่ากระบวนการตรึงไนโตรเจนครับ กระบวนการ nitrogen fixation จำคำนี้ไว้ก่อน นะครับถ้าเราตรึงคาร์บอนไดออกไซด์จะเรียกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ fixation นะครับอันนี้ตรึงไนโตรเจนก็เลยเป็น nitrogen fixation นะครับ แล้วตัวนี้ครับ มันจะมีแบคทีเรียบางตัวที่สามารถปลดปล่อยไนเตรตให้กลายเป็นไนโตรเจนใหม่ได้ กระบวนการนี้จะเรียกว่า denitrification DED แปลว่าไล่ครับ DED แปลว่าไล่ตัวนี้คือไล่ไนโตรเจนไล่ไนโตรเจนขึ้นฟ้าไป โอเคยัง อย่างน้อยที่สุดเราต้องจำสองตัวนี้ได้ก่อนโอเคเนาะ พอเราจำตัวนี้ได้แล้วที่เหลือครับ กระบวนการสร้างครับ สร้างเนี่ยเราจะใช้คำว่า fixation คือ D อ่ะมันกลับด้านมันก็เลยไล่ออกไปเห็นไหม ส่วนกระบวนการสร้างจะเรียกว่า fixation ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ ตัวนี้เราจะสร้างแอมโมเนียมตัวนี้ชื่อว่า ammonification ตัวนี้ ตัว C จะสร้างไนไตรท์เราเรียกว่า nitrification ซึ่งตัวนี้จะแปลกนิดนึงนะฮะ เพราะว่าตอนสร้างไนไตรท์กับตอนสร้างไนเตรตเนี่ยชื่อเดียวกันครับ nitrification เพราะฉะนั้นกลับมาตรงนี้ พอเราเจอตรงนี้เราอาจจะรู้สึกกังวลมากเลยว่าเฮ้ยแล้วเราจะทำยังไงดี ย้ำนะครับ เราเริ่มต้นจากจำสีเขียวก่อน จำชื่อให้ได้ก่อน พอจำสีเขียวเสร็จจำสีแดงต่อสองตัวนี้เป็นตัวที่ออกบ่อย แล้วสุดท้ายค่อยไปไล่สีฟ้า กลับมาลองดูโจทย์ครับ โจทย์ถามว่า ข้อใดกล่าวได้ถูกต้อง เราไปดูตัว E ก่อน ข้อ E แบคทีเรียไม่ใช้ออกซิเจนสามารถ reduce ไนเตรตให้กลับเป็นแก๊สไนโตรเจน เห็นไหม เดี๋ยวขอโทษครับ พี่เรียงข้อผิดนะครับนะ เอาใหม่เอาใหม่โทษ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 เราเริ่มต้นจากข้อ C ก่อนนะ ข้อ C คือตัวเนี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเมื่อกี้พี่บอกว่าเราเริ่มต้นจากสีเขียวถูกต้องไหมเรารู้ตัวชื่อตัวเนี้ยเพราะฉะนั้นเราดูสีเขียวเป็นหลักนะครับนะ ข้อ C ผู้ย่อยสลายสลายสารอินทรีย์เช่นเห็ดราเปลี่ยนแอมโมเนียเป็นไนไตรท์จริงไหม ขั้น C ตัวนี้เปลี่ยนแอมโมเนียเป็นไนไตรท์ใช่ไหมไนไตรท์อ่ะใช่แต่ตัวนี้ไม่ใช่แอมโมเนียครับ ตัวนี้มันแอมโมเนียม ไม่ใช่แอมโมเนียเนี่ยผิดตัวเดียวเนาะผิดตัวเดียวชีวิตเปลี่ยนเลย เห็นยัง โอเคนะครับ ไปดูข้อ เมื่อกี้ดูข้อ B เห็นไหมข้อ B บอกว่าเปลี่ยนแอมโมเนียเป็นแอมโมเนียมอ่ะเนี่ยถูกเว้นไว้ก่อน ข้อ D dog เปลี่ยนไนไตรท์เป็นไนเตรตถูกไหม D dog เปลี่ยนไนไตรท์เป็นไนเตรตถูกต้อง ข้อ E เปลี่ยนไนเตรตเป็นแก๊สไนโตรเจนถูกไหมถูกไนเตรตเป็นไนโตรเจน ข้อ A เปลี่ยนไนโตรเจนเป็นแอมโมเนียอันนี้ถูกเห็นปะเพราะฉะนั้นตัวสีเขียวเนี่ยไม่ทำให้เราตัด choice ได้แล้ว เราก็ต้องไปดูตัวต่อไปคือสีน้ำเงินครับ ข้อ A ขั้น A แบคทีเรียตรึงแก๊สไนโตรเจนตรึงแก๊สไนโตรเจน nitrogen fixation nitrogen fixation เว้ย ไม่ใช่ ammonification พีทแอนแอนเห็นยัง ไปต่อนะ ข้อ B boy แบคทีเรียเปลี่ยนแอมโมเนียเป็นแอมโมเนียมด้วยกระบวนการ nitrification ใช่ไหม ไม่ใช่กระบวนการชื่อ ammonification โทษครับ ข้อ D dog แบคทีเรียบางชนิดเปลี่ยนไนไตรท์เป็นไนเตรตด้วย denitrification ใช่ไหม ไนไตรท์เป็นไนเตรตไม่ใช่ denitrification มัน nitrification เฉยๆ ข้อ E แบคทีเรียไม่ใช้ออกซิเจน reduce ไนเตรตกลับเป็นไนโตรเจนจริงไหมจริง ข้อนี้เลยตอบข้อ E ครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้นี่คือเรื่องของระบบนิเวศทั้ง 5 ข้อ พอเห็นภาพเนาะ ในเรื่องระบบนิเวศทั้ง 5 ข้อก็จะมีประมาณนี้นะครับผมอ่ะก็วันนี้เท่านี้แหละนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ